เกะะิดมาก็เรียกได้ว่ามีค่าค่าอะไรคะค่าใช้จ่ายยังไงล่ะคะมีค่าใช้จ่ายยังไงล่ะคะอย่างเราเนี่ยแต่งหน้าทุกวันแต่งเสร็จก็ต้องมาคลีนออกคลีนเสร็จก็ต้องบำรุงด้วยสกินแคร์ต้องบอกเลยว่าเหนื่อยมากๆนะคะยกตัวอย่างนะอย่างพอยแต่งหน้าเสร็จใช่ไหมจะล้างเครื่องสําอางก็ต้องใช้คลีนซิ่งคลีนซิ่งขวดหนึ่งนะคะก็ไม่ต่ํากว่า2องสาแล้วนะหลังจากนั้นล้างเสร็จนะคะก็ต้องใช้โฟมล้างหน้าอีกโฟมล้างหน้าเราก็คิดซะว่าอะหลอดละ3 0 0ถ้าใครนะคะใช้เคาน์เตอร์แบรนด ต่อ้วยโทนเนอร์โทนเนอร์นี่ก็ขวดหนึ่งนะคะก็เป็นพันสรุปมรวมนะคะในการครีนซิ่งหน้าหนึ่งครั้งเนี่ยก็เรียกได้ว่าใช้งบประมาณใช้จ่ายไปประมาณสัก3 0 0พ2 0 0 0พนอย่างเงี้ยก็คือหนักหนักอยู่นะคะแต่ตั้งแต่ที่พลอยนะคะเจอสบู่ตัวหนึ่งนะต้องบอกเลยว่าพลอยนะคะครีนหน้าตัวเองเนี่ยให้สะอาดในงบหลักร้อยเท่านั้นเองนะคะนั่นก็คือสบู่ตัวนี้เลยค่ะ นี่ค่ะสบู่แฮปเซนนะคะเป็นสบู่มะเขือเทศใส่ไส้กวาวเครือข่าวนะคะด้านในสบู่นะคะจะเป็นสีแบบนี้เลยนี่ค่ะ ต้องบอกเลยนะคะว่ากลิ่นหอมมากๆนะคะแล้วก็ส่วนผสมหลักๆของเขานะคะก็จะเป็นสารสกัดมาจากธรรมชาตินะคะไม่ว่าจะเป็นมะเขือเทศนะคะ,ะเาเ่าเครือข่านะและที่สําคัญนะคะมันดียังไงแล้วมันช่วยให้พอยประหยัดยังไงเพราะว่าสบู่ก้อนนี้นะคะสามารถที่จะ cleansing makeup นะคะล้างเครื่องสําอางของเราออกได้หมดจดเลยนะคะนอกจากนั้นนะคะยังบํารุงผิวนะคะให้นุ่มนะคะขาวกระจ่างใสนะคะเพราะว่าหลังจากใช้แล้วเนาะหน้าพอยก็ไม่แห้งตึงนะคะถ้าไม่เชื่อนะคะว่าสบู่ก้อนนี้จะเรียกได้ว่าทรีอินวันนะคะ,ะ,คะแทนทั้ง cleansing โฟมล้างหน้าและโทนเนอร์ได้ยังไง ะะเดี๋ยวพลอยนะคะจะพาไปล้างให้ดูเลยเป็นยังไงกันบ้างคะเห็นไหมบอกแล้วว่า สบู่ก้อนนี้นะคะนีเรียกว่า3 in 1วันเลยนะลบเห็นไหมเมคอัพนะคะได้หมดจดเลยนี่และที่สําคัญนะคะหน้าก็นุ่มมากนะคะแล้วก็กลิ่นหอมมากนะคะต้องบอกเลยนะคะว่าแค่ก้อนเดียวนะคะในราคาหลักร้อยนะก็จะช่วยสาวๆหลายๆคนนะคะประหยัดค่าใช้จ่ายไปได้เยอะมากๆนะคะและที่สําคัญนะคะล้างออกหมดเกลี้ยงเลยนะหมดจดเลยดูไม่เหลือคิ้วอะไรเลยนะคะอายแชโดว์อะไรบัชอนไม่เหลือเลยนะแทปเซนสบู่มะเขือเทศใส่ไส้กวาวเรือขาวกล่องนี้คะ่ะ